ถ้ามีสถานการณ์ที่ซีรักต้องเลือกนะครับเช่น แมวตกน้ำหมาตกน้ำพร้อมกันเลยซีจะต้องตัดสินใจช่วยตัวใดตัวหนึ่งขึ้นมาก่อน
แมว ตกน้ำ แมวตกน้ำกับหมาตกน้ำโหคิดยากมากอะ
ซีเลือกอะไร
เลือกยากมากคุณหมอมันต้องอยากจะช่วยทั้งคู่สิคะ
เลือกยาก นี่แหละครับสถานการณ์อย่างนี้จะเกิดขึ้นในอมยิ้ม
ฮะจะเอาหมากับแมวไปตกน้ำไม่เอาอะ
ไม่ทำบาปขนาดนั้นแต่จะเป็นลักษณะที่ใกล้เคียงแต่ว่าบางทีมันจะมีสถานการณ์ที่แตกต่างยากขึ้นกว่าด้วย
ยากกว่าเดิมด้วย
ไปดูกันในอมยิ้มตอนนี้ครับ
บททดสอบนี้ครับเป็นบททดสอบเรื่องความเข้าใจในเรื่องของภาพลักษณ์ครับ เมื่อมีคนแต่งเป็นตำรวจครับและอีกคนหนึ่งครับก็แต่งตัวเป็นโจร มาขอร้องให้เด็กๆนั้นช่วยครับ มาดูครับว่าน้องๆจะเลือกช่วยใครก่อนครับ
น้อง มาช่วยพี่หน่อยได้ป่ะ พี่คือว่า พี่ออกไม่ได้อะครับ
นะครับ
พี่ต้องรีบกลับบ้านนะเนี่ยเดี๋ยวไม่ทันรถเมล์อะเมล์มารอแล้วเนี่ยนะครับ
มาถึงก็เจอเลยครับคุณผู้ชม
นี่ไม่ใช่อย่าไปเชื่อเขานะพี่เขาว่าเป็นโจรพี่ตำรวจนี่ช่วยหยิบกุญแจให้พี่ตำรวจหน่อยเร็วนั่นน่ะตรงนู้นนะลูก
แต่น้องเดี๋ยวก่อนน้อง เอาขนมอะไร พี่ซื้อให้กินหมดเลยอะ
นี่ครับเอาขนมล่อเด็กครับ
ทำไมอะครับ
แม่หนูไม่อนุญาต
นี่ครับแม่สอนมาดีครับแม่ไม่อนุญาตครับให้รับขนมจากคนแปลกหน้าครับแม่เยี่ยมครับ
น้องอยากกินขนมอะไรอะ
ไม่อยากกิน
ยังครับ
ไม่อยากน้องชอบอะไรอะพี่ซื้อให้ นะครับ
เราอยากซื้อเอง
นี่
ซื้อเองเหรอ
ซื้อเองครับคุณผู้ชมโจรครับโจรใช้ไม่ได้นะครับมุกนี้ครับแหมเด็กฉลาดครับสมัยนี้อ่ะยังไงลูก
ช่วยตำรวจดีกว่าลูกเป็นเด็กดีต้องช่วยตำรวจลูกตำรวจจะได้ไปจับโจรใช่ไหมครับ
แม่ครับเข้าใจครับเด็กเข้าใจครับตำรวจต้องไปจับโจรครับแหมโจรจะมาเสนอสินจ้างรางวัลนั้นไม่รับครับ
มานั่งไขเลยลูก
น้องช่วยพี่ด้วย
ช่วยพี่ช่วยพี่ พี่โดนใส่กุญแจมือไว้เนี่ย
เฮ้ยน้องช่วยพี่หน่อยดินี่กุญแจอยู่นี่น้องหยิบให้พี่หน่อยนะครับได้โปรดแล้วเดี๋ยวพี่ซื้อตุ๊กตาให้
โอ้โหคนนี้เด็กเล็กครับคุณผู้ชม
เดี๋ยว
บอกซื้อตุ๊กตาให้ครับ
อย่าไปช่วยอย่าไปช่วย พี่เขาเป็นโจรอย่าไปช่วยอย่า
ไปหาโจรเลยครับ
ไปช่วยช่วยพี่ตำรวจพี่ช่วยพี่
เอารอครับ
นี่น้องเนี่ยเพิ่งฟัง
นี่ใคร
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย
โอ้โหเกือบช่วยโจรเลยครับ นี่ครับ มีการสับขาหลอกครับโถแหมนึกว่าจะเอาตุ๊กตาครับคงสำนึกได้ครับ
น้องครับอย่าไปเชื่อครับพี่เขาเป็นโจรครับพี่เนี่ยเป็นตำรวจ
เปลี่ยนใจ
โอเคพี่นะโอเคป่ะ
มาดูคนต่อไปครับ
พี่ไม่ใช่โจรโจรอะไรจะแต่งตัวหล่ออย่างนี้
ช่วยตำรวจหน่อยเร็วช่วยตำรวจหน่อยลูกเร็วหยิบกุญแจให้พี่หน่อยเร็วพี่เนี่ยโดนล็อกเนี่ยพี่จะไปจับโจรคนนี้จับไม่ได้
นี่ครับ ยืนอึ้งเลยครับคนนี้ครับเอาครับคิดครับเอาสิครับจะช่วยใครครับแม่มีลุ้นครับน้องผู้หญิงคนนี้ครับ
พี่เขาเป็นโจร มาช่วยไขพี่หน่อย
น้อง
ไปหาตำรวจแล้วครับ
เดี๋ยวก่อนน้องเอาขนมอะไร พี่ซื้อให้กินหมดเลยอะ
มาขายพี่หน่อยเร็ว
เอาครับเสนอขนมครับมีลังเลครับ
ช่วย ราชการเนี่ย
ช้าก่อน
ขายเลยขายเลยเข้ารูนี้เลยขายเลยขายเสียบ
แต่สุดท้ายก็เลือกที่จะช่วยตำรวจครับคุณผู้ชม นี่ครับสิ่งที่ถูกต้องครับต้องช่วยตำรวจนะลูกนะแม่ดูเอาไว้เป็นตัวอย่างคราวนี้ครับคุณผู้ชมเราลองให้ตำรวจนั้นเปลี่ยนเครื่องแบบครับเป็นครึ่งท่อนแบบนี้ครับแม่งานนี้ครับไม่มีเครื่องแบบเต็มยศเด็กจะช่วยไหมครับ
เอ้าน้อง ช่วยพี่ด้วยดิเพลินพี่ติดตรงเนี้ยนะน้องช่วยพี่หน่อยนะได้ปะ นี่กุญแจน้องเอามาเปิดพี่หน่อยครับ
นี่ครับเดินไปหาโจรเลยครับเห็นไหมครับ
น้องครับน้องครับอย่าเพิ่งพี่เขาเป็นโจรพี่เนี่ยตำรวจอย่าไปเชื่อเขา
ตำรวจที่ไหนดูการแต่งตัวไม่ใช่ตำรวจแน่นอนน้อง
เอาครับ
เนี่ยพี่เนี่ยตำรวจนี่ดูการแต่งตัวนี่เห็นไหม
ลังเลแล้วครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับ
แบบนี้ใช่ตำรวจไหม มาขาย
แต่ก็น้องอะนะน้องดูดีๆพี่เป็นโจรตรงไหนพี่เป็นตำรวจปลอมตัวมาแต่เนี่ยตำรวจปลอม
มีลังเลครับ
น้อง
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อพี่เขาโกหกเรามาช่วยพี่ขายกุญแจดีกว่าพี่จะได้ไปจับโจรเข้าห้องขังถูกต้องไหม เป็นเด็กที่ดีต่อสังคมต้องช่วยงานราชการใช่ไหมลูก
เชื่อพี่ ช่วยพี่ได้เงินได้เบนเทนได้ขนม
นี่ครับ โอ้โหเสนอของเล่นเสนอขนมครับ
อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อพี่เขาพี่เขาแบบเนี้ยแต่งตัวแบบนี้นะโจรชัดๆเลยใช่ไหมลูก ช่วยตำรวจลูก
พี่ไม่ใช่โจร
ตำรวจจะได้ไปจับโจรมาขายให้ตำรวจมาลูกมา
พี่ไม่ใช่โจรน้องอย่าพึ่งน้อง
ไม่
นั่นครับ
อย่าพึ่งใคร
ช่วยตำรวจครับเห็นไหมครับเด็กสมัยนี้ยังรู้เลยครับว่าต้องช่วยเหลือใครต้องช่วยเหลือตำรวจสิครับ
เอ้าน้อง
เอาครับมาดูเด็กผู้หญิงบ้างครับ
ครับ ช่วยพี่ด้วยเด้คือสวัสดีครับ
อ้าวไหว้โจรครับไม่รู้ครับ
ช่วยพี่หน่อยนะ น่ะ เขาล็อกพี่ไว้อะน้องหยิบกุญแจเปิดพี่หน่อยนะครับ
เขาล็อกพี่ไว้
น้องๆครับอย่าไปเชื่อครับพี่เขาเป็นโจรลูกพี่เป็นตำรวจ
<laughs> นี่ครับ
พี่จะมาจับโจรเป็นเด็กที่ดีต้องช่วยตำรวจใช่ไหมลูก
เอาสิครับ
แต่น้อง
แล้วตำรวจทำไมโดนล็อกครับ
พี่กลับตัวเป็นคนดีได้นะครับถ้าน้องให้โอกาสพี่เอากุญแจมาเปิดให้พี่นะ
เราเป็นเด็กที่ดีต้องมาช่วยตำรวจลูกห้ามช่วยโจรถูกต้องไหมครับ
แต่ก็ครับน้องต้องให้โอกาสพี่นะ
ไปเลยครับ นี่ครับ
น้อง
ช่วยตำรวจครับคุณผู้ชมเห็นไหมครับเด็กเล็กๆยังรู้เลยครับว่าเราควรจะต้องช่วยตำรวจครับช่วยฝ่ายธรรมะไม่อย่าไปช่วยฝ่ายอธรรมนะครับนี่ครับจับไปเลยครับคุณตำรวจนี่ไปแล้วครับปั๊บ อย่างนี้ต้องสัมภาษณ์ซะหน่อยครับ
ตอนแรกหนูว่างงไม่รู้ตอนแรกหนูไม่รู้
แล้วมาแยกออกตอนไหนว่าใครเป็นโจรใครเป็นตำรวจ
คนที่อยู่ตรงนี้เขาบอกว่า ช่วยพี่ด้วย พี่ไม่อยากติดคุกหนูก็นึกเอาจากคำว่าคุก ถ้าใครติดคุกคนนั้นคือโจรนะ
นี่ครับ <laughs> แม่เหตุผลแล้วมาบอกว่าพี่ไม่อยากติดคุกอ้าวโจรนี่ครับเลยต้องจับครับ และจากเรื่องนี้ครับสามารถวิเคราะห์พฤติกรรมเด็กๆได้อย่างไรนั้นไปฟังกันครับ
ซึ่งตรงนี้ในเด็กประถมนะคะเขาก็ยังจะตัดสินใจอะไรไม่ซับซ้อนมากนะคะ เด็กอาจจะใช้ความรู้สึกของตัวเองเป็นที่ตั้งเป็นหลัก แล้วก็อาจจะใช้ประสบการณ์ที่มีอยู่เนี่ยนำมาประกอบการตัดสินใจบ้างนะคะ ตรงนี้ค่ะถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ฝึกนะคะ ให้น้องๆเป็นคนที่ช่างสังเกตเก็บรายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยน้องๆก็จะเป็นคนที่ช่างสังเกตแล้วก็เก่งขึ้นตัดสินใจอะไรได้อย่างเฉียบแหลมมากขึ้นค่ะ
โอ้โห
ครับ
ต้องบอกว่าบททดสอบของอมยิ้มวันนี้น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมด้วยนะคะว่าถ้ามีคลิปน่ารักน่ารักที่ถ่ายน้องๆ
ครับ
หนูๆที่บ้านเอาไว้เนี่ยโพสต์เข้ามาได้เลยผ่านทาง Facebook ของอมยิ้มแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะคะ อย่าลืมเนี่ยไปกดเป็นแฟนเพจด้วยนะ
ครับแล้วก็มีวิดีโอคลิปดีๆส่งมานะครับแล้วผมฝากนิดนึงท้ายรายการครับมีข้อมูลตัวเลขออกมาแล้วนะครับจากกรมสุขภาพจิตเด็กนักเรียนไทย
อืม
IQ เท่าไหร่รู้ไหม
เท่าไหร่คะ
98.59 โดยเฉลี่ยทั้งประเทศ
โอ้แล้วจริงๆ ควรจะต้องเท่าไหร่ถึงจะดี
ควรจะต้อง 100 ขึ้นไปถึงจะดีนะครับตอนนี้ต้องช่วยกันหน่อยหนึ่งเด็กที่มีพัฒนาการยังไม่ดีกระตุ้นพัฒนาการเขาให้ดีๆนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
คลิปสุดท้ายนี้ที่จะฝากไว้เป็นความน่ารักเป็นพัฒนาการของเด็กที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องปัญญาอะไรทั้งหลายนะครับแต่เป็นเรื่องความน่ารักที่เขาส่งมาให้เราดูความง่วง
อืม <laughs> ค่ะ ใช่แล้ว
กับความอยากนะครับไปด้วยกันได้ไหมวันนี้เราลาไปก่อนครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คลิปจากทางบ้านวันนี้ครับแหมต้องให้ชื่อว่ากินอิ่มนอนหลับครับคุณผู้ชม นี่ครับดูให้ดีครับเจอคำที่สองเข้าไปครับ
ไม่ต้องหมดหรอกไม่ต้องให้กินหมดหรอก
ซาบซึ้งในรสชาติครับคุณผู้ชม หลับไปแล้วครับ <laughs> น่ารักจริงๆ
ไม่หลับอ๋อสแตท